ต่อไปนะครับเมื่อเรามาภาครัฐแล้วเนี่ยภาคการเมืองสถาบันการเมืองแล้วเนี่ยนะครับ ประเด็นหนึ่งที่เราควรจะต้องพูดถึงต่อเนื่องกันไปก็คือเรื่อง ศาล แต่ว่าใน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยในหมวดนี้เนี่ยเราใช้คำว่านิติธรรมศาล และองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ เพื่อเป็นการขยายความในมาตราสามที่ให้ทุกองค์กรเนี่ยต้องใช้อำนาจเนี่ย ภายใต้หลักนิติธรรม หลักนิติธรรมคืออะไร แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในส่วนของศาลเนี่ย มีการปรับมีการเปลี่ยนเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันพัฒนาขึ้นอย่างไรนะครับสิบนาทีจากนี้ไปก็ขอเชิญท่านศาสตราจารย์บรรเจิดสิงหเนติครับ
เรียนท่านประธานกรรมาธิการนะครับ พี่น้องประชาชนชาวภาคเหนือนะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ พี่น้องครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ครับ เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะปูพื้นฐานของประเทศสืบไปในภายหน้าได้หรือไม่จุดนี้แหละครับคือจุดหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของพี่น้องประชาชนครับ ผมอยากจะเรียนพี่น้องนะครับว่าการร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ที่พูดมาทุกท่านนะครับหมวดสิทธิการเมืองกระจายอำนาจทั้งหลายเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางครับผมเรียนได้เลยครับยืนยันได้ว่าเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นที่ท่านประธานบอกว่าประชาชนเป็นใหญ่พลเมืองเป็นใหญ่นั้นจึงเป็นความสัตย์จริงของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมอยากจะเรียนพี่น้องครับว่า ถามว่าประชาชนจะได้อะไรจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมว่าได้สองอย่างครับ หนึ่งประชาชนได้ความสุขครับสองประชาชนได้ความเป็นธรรมครับ ทำไมถึงสุขครับ พี่น้องประชาชนจะมีตัวแทนของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะในสภาผู้แทนเพราะเราเปิดให้มีกลุ่มการเมืองใช่ไหมครับต่อไปนี้กลุ่มการเมืองเกษตรกรชาวไร่ชาวนาอาจจะไปในนามกลุ่มการเมืองพี่น้องมีตัวแทนในสภาผู้แทนราษฎรได้ครับ อันที่สองพี่น้องมีตัวแทนในอะไรครับในวุฒิสภาที่พลเอกเลิศรัตน์พูดไปสักครู่เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเรามีตัวแทน ของเราเข้าไปในฐานอาชีพ ประการที่สองท่านมีความสุขเพราะอะไรครับท่านมีความสุขเพราะท่านกำหนดความเป็นความไปในพื้นที่ของท่านได้ครับ ท่านจะนะครับต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องขององค์กรปกครองท้องถิ่นอย่างเดียวแล้วครับแต่เป็นเรื่องของการกระจายอำนาจท้องถิ่นท้องที่ประชาสังคมมาบริหารท้องถิ่นร่วมกันครับกำหนดความเป็นความไปร่วมกันครับอันที่สามทำไมสุขครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ต่อไปไม่ต้องมาประชานิยมคุณหมอชูชัยพูดเลยครับเราจะดูแลคนทุกคนยากอย่างไรไม่ต้องมาเป็นนโยบายแต่ให้เป็นเรื่องของกฎหมายครับ เพราะฉะนั้นผมเรียนได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอน แต่ถ้ามีความสุขแล้วไม่มีความเป็นธรรม ก็อยู่ไม่ได้ครับพี่น้องครับ ผมเรียนว่าส่วนของศาลและกระบวนการยุติธรรมนั้น ความมุ่งหมายสำคัญของการเขียนรัฐธรรมนูญในส่วนนี้ก็คือว่าสร้างความยุติธรรมให้กับประชาชนครับ ท่านอาจารย์คณิตซึ่งท่านเป็นประธานทกนะครับท่านบอกว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมนั้น มีส่วนมาจากกระบวนการยุติธรรมที่มันไม่ยุติธรรมครับ พี่น้องครับส่วนนี้แหละครับคือส่วนที่ผมเองรับผิดชอบดูในส่วนนี้เรามุ่งหมายครับว่าจะต้องทำกระบวนการยุติธรรมนั้นให้เกิดความยุติธรรมให้ได้ครับถามว่าทำอย่างไรผมเอามาเสนอสองสามเรื่องแล้ว รายละเอียดไปลงรายละเอียดพรุ่งนี้ เรื่องที่หนึ่งครับพี่น้องครับ เรื่องที่หนึ่งเราจะต้องสร้างกระบวนการยุติธรรมให้โปร่งใสเปิดเผยให้เหตุผลตรวจสอบได้ พี่น้องลองดูห้องนี้สิครับ มองด้านหน้ามองด้านหลังมองด้านข้างสองข้างครับทึบใช่ไหมครับ เราจะสร้างให้กระบวนการยุติธรรมต่อไปนี้เป็นฝากระจกหมดครับตรวจสอบได้ นะครับให้เหตุผล ไม่ใช่อยู่ๆจะถอนฟ้องก็ถอนไม่มีเหตุผลครับ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ได้วางไว้แล้วในนะครับในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อทำให้กระบวนการยุติธรรมนั้นมีความโปร่งใสตรวจสอบได้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงคำพิพากษาได้เข้าถึงคำสั่งที่มีความสำคัญได้ผมคิดว่าอันนี้เป็นหลักใหญ่นะครับที่เราต้องการสร้างให้กระบวนการยุติธรรมนั้นมีความโปร่งใสอิสระและมีความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สองครับผมเรียนได้ว่า ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับแรกเลยครับ ที่เขียนเรื่องนี้นะครับ ท่านเคยได้ยินข้อความที่พูดว่าใช่ไหมครับว่า ความล่าช้านั้นก่อให้เกิดความอะไรครับความอยุติธรรมใช่ไหมครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมเรียนนะครับเป็นฉบับแรกนะครับ เราเขียนว่าต่อไปนี้กระบวนการยุติธรรมกระบวนการพิจารณาของศาลจะต้องกำหนดกรอบระยะเวลาครับ และประกาศให้ทราบเป็นการทั่วไปให้คู่ความคู่กรณีนั้นทราบผมยกตัวอย่างง่ายๆ เชียงใหม่มีศาลปกครองใช่ไหมครับ ท่านมีการฟ้องร้องหรือท่านถูกนะครับมีการฟ้องร้องคดีเนี่ย วันนี้ท่านไปยื่นท่านทราบไหมครับว่าอีกกี่ปีเรื่องของท่านจะเสร็จไม่ทราบหรอกครับศาล คำแก้คำฟ้องคำให้การศาลนั่งไต่สวนนะครับแสวงหาข้อเท็จจริงเมื่อไหร่จะออกนั่งพิจารณาไม่รู้หรอกครับต่อไปนี้ไม่ได้แล้วครับ หลังจากเสร็จคำฟ้องคำให้การศาลจะนั่งพิจารณาจะไต่สวนเมื่อไหร่ศาลต้องบอกครับว่าจะไต่สวนแสวงหาข้อเท็จจริงกี่วัน แล้วเมื่อไหร่จะออกนั่งพิจารณาออกนั่งแล้วเมื่อไหร่จะอ่านคำพิพากษาต่อไปนี้ศาลจะต้องกำหนดกรอบระยะเวลาเลยครับอันนี้แหละครับผมคิดว่าจะสร้างความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนอย่างน้อยท่านคาดหมายได้ว่าเมื่อเรื่องมาถึงศาลใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีในการที่จะทำให้เรื่องท่านสำเร็จผลอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าไม่เคยเขียนมาเลยในอดีตวันนี้เราเขียนครับเพราะอะไรครับเสียงอื้ออึงมากว่า นะครับล่าช้าครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการวางกรอบอันนี้ อันที่สามครับเราต้องการจะให้ศาลและกระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นของพี่น้องประชาชนครับ ถามว่าเราทำอย่างไรหลักการ ต่อไปนี้เราไม่ให้ศาลเข้าไปสรรหาอะไรต่อไปแล้วครับไปสรรหากกตปปชอะไรทั้งหลายทั้งปวง เราสงวนท่านให้ทำหน้าที่อำนวยความยุติธรรมให้พวกเราเถอะครับ ไปสรรหาสวอะไรต่อไปนี้เลิกหมดครับให้ท่านทำหน้าที่อำนวยความยุติธรรมให้พวกเราเถอะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องการให้ศาลทำหน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรมไม่ต้องการให้ท่านไปทำอย่างอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัยการครับ วันนี้เราเขียนชัดเจนครับว่าอัยการต้องเป็นอัยการของแผ่นดินไม่ใช่เป็นอัยการของนักการเมืองเพราะฉะนั้นวันนี้การไปนั่งในบอร์ดทั้งหลายทั้งปวงตำแหน่งทั้งหลายทั้งปวงเลิกหมดครับ ท่านทำหน้าที่ในการรักษาผลประโยชน์ให้กับแผ่นดินประเทศชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นวันนี้เราเขียนตรงนี้ไว้และที่สำคัญคืออะไรครับ เราให้มีกรรมการผู้ทรงวุฒิจากภายนอกเข้าไปนั่งในกรรมการนะครับของศาลและอัยการเนี่ย หนึ่งในสามก็เพื่ออะไรครับเพื่อให้คนนอกนี่ได้ช่วยตรวจดูความเป็นความไปขององค์กรเหล่านี้ผมคิดว่านี่คือประเด็นนะครับที่เราพยายามจะสร้างเพื่อที่อะไรครับให้กลไกในกระบวนการยุติธรรมนั้นอำนวยความยุติธรรมให้พี่น้องประชาชนครับ อีกสองเรื่องที่ผมอยากจะเรียนสั้นๆเพื่อไม่ให้ผู้ดำเนินรายการเนี่ยท่านลำบากใจนะผมสรุปสองเรื่องหลังจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกและมีกฎหมายสองฉบับที่สำคัญจะต้องออกตามมาครับ ประการแรกคืออะไรครับกฎหมายว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายครับ ในการต่อสู้กันนั้นเขาบอกว่าคู่ความในคดีต้องมีอาวุธเท่าเทียมกันครับแต่วันนี้เป็นไปไม่ได้แล้วครับคนหนึ่งรวยล้นฟ้ามหาศาลอีกคนหนึ่งไม่มีข้าวจะกรอกหม้อถามว่าจะสู้กันด้วยความยุติธรรมได้ไหมครับเป็นไปไม่ได้ครับ กฎหมายของรัฐจะต้องอำนวยความยุติธรรมเหล่านี้ครับกฎหมายการให้การช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายจะต้องออกมานะครับจะต้องมีคนมาดูแลอำนวยความยุติธรรมจะมีกองทุนยุติธรรมเพื่อที่จะดูแลนะครับในเรื่องการอำนวยความยุติธรรมให้พี่น้องประชาชนครับ อันที่สองที่ต้องออกครับ จะต้องมีกฎหมายว่าด้วยกระบวนการยุติธรรมทางเลือกชุมชนทางเลือกการอนุญาโตตุลาการการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทผมเรียนพี่น้องครับประเด็นนี้ พี่น้องทราบไหมครับว่าประเทศลาวเนี่ยกำลังจะเตรียมเข้า ดับเบิลยู ที โอ สิ่งที่ลาวทำก่อนคือทำอะไรทราบไหมครับ ลาวนั้นเขามีชนเผ่าห้าสิบแปดชนเผ่าวันนี้ทางการของลาวนั้นให้แต่ละชนเผ่าไปทำกฎหมายจารีตประเพณีตัวเองครับ แล้วทำมาแล้วสี่สิบเก้าชนเผ่าครับเอามารับรองว่านี่เป็นกฎหมายถามว่าในกฎหมายจารีตประเพณีมีอะไรครับมีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทครับ ตรงนี้ช่วยยังไงครับช่วยทำให้กระบวนการความขัดแย้งในชุมชนไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการทำหลักครับ จบกันได้ที่ชุมชนจบกันที่หมู่บ้านจบกันที่ตำบลครับเพราะฉะนั้นกฎหมายเหล่านี้จะต้องออกมาเพื่อจะอำนวยความยุติธรรมตัดทอนกระบวนการยุติธรรมไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการธรรมหลักซึ่งเป็นภาระมากมายเหลือเกินในวันนี้ ผมเรียนสั้นๆเท่านี้แหละครับว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าจะให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนเพราะอะไรครับเพราะพี่น้องประชาชนมีอำนาจในการกำหนดความเป็นความไปของตนเองที่สำคัญมีความสุขแล้วถ้าไม่มีความเป็นธรรมอยู่ได้ไหมครับอยู่ไม่ได้แล้วครับ ส่วนนี้แหละครับได้อำนวยความยุติธรรมให้พี่น้องประชาชนขอบคุณครับ
ได้น้ำได้เนื้อครับท่านอาจารย์บรรเจิดสิงคเนตินะครับ ท่านสุดท้ายนะครับเป็นท่านที่เพิ่งขึ้นเวทีมาทีหลังนะครับ ท่านเป็นผู้หญิง หนึ่งในสี่หนึ่งในห้าของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่ง คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้ก็มีผู้หญิง มากที่สุด และท่านก็เป็นผู้ที่ทำงานชุมชนมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้เนี่ยก็มีคนทำงานชุมชนทำงานภาคประชาสังคมเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเป็นจำนวนที่ มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นบทบาทของ พลเมืองของภาคประชาสังคมเนี่ยที่จะเข้ามาคาน การเมืองของนักการเมืองเนี่ยนะครับ ท่านจะได้ยินคำว่าสมัชชาพลเมือง สมัชชา พลเมืองคืออะไร สภาตรวจสอบภาคพลเมือง สภาตรวจสอบภาคพลเมืองคืออะไร และถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ คำว่าพลเมืองเนี่ย คืออะไรนะครับ อาจจะเป็นภาระหนักหน่อยครับ ที่จะใช้ สิบ นาทีสุดท้ายนี้ อธิบายต่อจากท่านประธานบวรศักดิ์เนี่ยให้พี่น้องฟังนะครับ ขอเชิญท่านสมสุขบุญยปัญญาครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ พลเมืองภาคเหนือนะคะนี่เป็นเวทีของชาวพลเมืองภาคเหนือ วันนี้ดิฉันก็มีความยินดีมากที่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนนะคะ ประเด็นที่คุณคำนูนเสนอให้ดิฉันพูดเนี่ยคงต้องไปพูดต่อพรุ่งนี้ในกลุ่มย่อยด้วยนะคะ ขออนุญาตว่าจะพูดประเด็นสำคัญก็คือว่าต่อจากท่านอาจารย์บรรเจิดเนี่ยนะคะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นฉบับที่สำคัญมากในแง่ที่ เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนของพลเมือง พยายามที่จะให้พลเมืองขึ้นมาเป็นใหญ่แล้วก็พยายามสร้างพื้นที่ ให้ภาคพลเมืองสามารถที่จะเข้ามามีส่วนสำคัญในการจัดการทั้งทางตรงทางอ้อมทั้งในพื้นที่ทั้งในเรื่องต่างๆนะคะ นี่คิดว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นเครื่องมือของประชาชน เป็นเครื่องมือการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เคยเป็นไม่ลงตัวเป็นปัญหาอยู่ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นการบริหารโดยประชาชนเองทั้งหลายเนี่ยนะคะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้เพราะว่าประเทศเราเนี่ยถ้าหากว่าจะเปลี่ยนแปลง อย่างขนาดใหญ่ ประชาชนก็ต้องมีความเข้มแข็งประชาชนต้องขึ้นมาเป็นตัวตั้ง และฉบับนี้คือฉบับที่จะให้พลเมืองเป็นตัวตั้ง ของการบริหารจัดการ ในรูปแบบต่างๆในกรรมวิธีต่างๆนะคะ ดิฉันเลยอยากจะเรียนว่า ภาคประชาชนพลเมืองต้องตื่นตัวนะคะเรื่องนี้ต้องศึกษาต้องให้ความสำคัญ แล้วต้องยืนขึ้นมา พูด ในประเด็นเหล่านี้ว่าต่อไปนี้ภาคพลเมืองจะขอมีส่วนสำคัญในการร่วมคิดร่วมจัดร่วมพัฒนาต่างๆเพราะว่าถ้าเสียงประชาชนเบาอย่างเงี้ยนะคะมีแต่สามสิบหกคนพูดนั่นพูดนี่ โครงสร้างอำนาจทั้งหลายคนที่เขาเคยมีอำนาจทั้งหลายเขาก็มาอยากจะเอาอำนาจเขาคืนนะพูดง่ายๆอยากจะจัดการแบบเดิมอยากจะทำแบบเดิมนะคะ เอ่อเสียงที่จะขึ้นมาช่วยคิดช่วยทำ ฐานเจดีย์ทั้งหลายไม่รู้หายไปไหนนะคะก็เลยวันนี้มาพูดกับฐานเจดีย์นะคะขอให้ฐานเจดีย์ช่วยให้ความสำคัญแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็เห็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นเครื่องมือการเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนจะขึ้นมาร่วมคิดร่วมทำร่วมจัดร่วมบริหารร่วมพัฒนา ท้องถิ่นประเทศและก็เรื่องต่างๆนะคะ ในในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะมี ความสำคัญที่ที่เปิดให้ภาคพลเมืองขึ้นมา มีส่วนสำคัญเนี่ยดิฉันอยากจะพูดถึงพูดเป็นประเด็นเนี่ยอยู่หกประเด็นนะคะ ประเด็นแรกในเรื่องของการป้องกันสิทธิ พยายามที่จะให้พลเมือง มีสิทธิเท่าเทียม มีสิทธิในการรวมตัวมีสิทธิในการเสนอมีสิทธิในสาธารณสุขมีสิทธิในการศึกษามีสิทธิที่จะได้ค่าจ้างที่เป็นธรรม มี ปัจจัยสี่มีอะไรต่างๆนะคะคือหมายถึงว่าพลเมืองสามารถที่จะได้ สิทธิพื้นฐานที่เท่าเทียมกัน ไม่แบ่งแยกชาติพันธุ์ ก็มีสิทธิเท่ากับพลเมืองอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของป้องกันสิทธิ์ซึ่งดิฉันไม่ลงรายละเอียดนะคะแล้วยังมีเรื่องของ แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐซึ่งเป็นตัวที่บอกว่าให้รัฐมีหน้าที่ทำอะไรให้กับประชาชนนะคะ ก็จะมีเรื่องต่างๆมากมายและเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งซึ่งดิฉันมักจะไปเล่าให้หลายท่านฟังเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องที่ ในมาตรา แปดสิบสาม เนี่ยบอกว่ารัฐต้องส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่น ดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายแผนและงบประมาณในการพัฒนาท้องถิ่น ร่วมกับส่วนราชการและองค์กรบริหารท้องถิ่น สอง สงวนดูแลรักษาและใช้ประโยชน์ในทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนอย่างยั่งยืน สาม คุ้มครองและรักษาสิ่งแวดล้อมสุขภาพตลอดจนสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งเศรษฐกิจสังคมและความรักความสามัคคีของบุคคลในชุมชนและกับชุมชนอื่น สี่ ส่งเสริมและรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาอันดีงามของชุมชนหรือชุมชน หรือท้องถิ่นและของชาติ ห้า คุ้มครองชนพื้นเมืองและชนกลุ่มน้อยให้ดำรงอัตลักษณ์ของตนเองได้อย่างมีศักดิ์ศรี รัฐต้องส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงกับรัฐชุมชนและท้องถิ่นในการดำเนินงานตามมาตรานี้ ถามว่า มาตรานี้เราเคยเห็นไหมในที่ไหน อยากจะเรียนว่าไม่รู้ในรัฐธรรมนูญประเทศไหนเคยบัญญัติเอาไว้ขนาดนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าชุมชนมีความเข้มแข็งและมีส่วนร่วมดำเนินการในเรื่องต่างๆได้ แล้วก็เก็บสมาชิกของเราที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ย ให้เข้ามามีส่วนร่วม ไม่มีใครตกหล่นไป เพราะชุมชนเป็นพื้นฐานสำคัญ ในการที่จะเชื่อมโยงคนทุกคนเข้ามานะคะ แล้วก็เชื่อมโยงกับท้องถิ่น แล้วเราก็ดูแลเรื่องทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย มันเป็นมาตราพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็มีตราไว้เป็นมาตราใหม่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่จะยกให้ฟังนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการที่เราไปมีส่วนร่วมในเรื่องการตรวจสอบ ตรวจสอบนี้ก็จะมีหลายหลายอย่างมากเลยนะคะ ตรวจสอบทั้งทางอ้อมและทางตรง ในแต่ละพื้นที่จังหวัดเนี่ยเขาให้มีสภาตรวจสอบภาคพลเมือง ซึ่งจะมีสมาชิกทั้งหมด ห้าสิบ คนนะคะ ตรวจทุกเรื่องเลย ทั้งเรื่องการเมืองเลือกตั้ง ทั้งเรื่องของการทำงานของหน่วยงานต่างๆนะคะ ต่อไปนี้พื้นที่ ท้องถิ่นต่างๆจะเปิดไฟแล้วนะคะ จะไม่มีมุมมืด ที่ไม่รู้เขาไปทำอะไรกันยังไงตรงไหนแบบไหนนะคะ ถ้ามีสภาตรวจสอบภาคพลเมืองเนี่ย การตรวจทั้งทางตรง ทั้งทางอ้อม ทั้งการเปิดไฟ นะคะ ทั้งการที่นำเรื่องต่างๆให้ประชาชนได้รู้เห็น ก็จะทำให้ เกิดความสะอาดนะคะ เอ่อ เรื่องถ้าหากว่าเรื่องซิกแซกทั้งหลายลดน้อยลงนะ เรื่องที่จะต้องดำเนินการเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยตรงต่างๆเนี่ย และประชาชนรู้เห็นก็จะมีมากขึ้นนะคะ เรื่องที่ประชาชนสามารถที่จะดำเนินการได้โดยตรง มีอำนาจโดยตรง ทั้งเรื่องของการเสนอกฎหมาย เรื่องการถอดถอน ประชาชนหมื่นคนสามารถจะเสนอกฎหมายได้ และกฎหมายนี้จะไม่ตกไปเวลาที่เขาเปลี่ยนรัฐบาล ก็เรียกว่าประชาชนธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องไหนเรื่องสำคัญเรื่องป่าชุมชนนะคะ เรื่องลุ่มน้ำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ ทำการ พูดคุย เชิญผู้ที่มีความรู้มานะคะ เชิญเครือข่ายที่เกี่ยวข้องมาทำงานเรื่องนี้ แล้วก็ทำข้อเสนอเสนอกฎหมายที่มีเนื้อหาที่มีคุณภาพ แล้วเราก็ จัดกระบวนการเพื่อให้สังคมเนี่ยเข้าใจในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีของภาคพลเมืองเองในการที่จะ ดำเนินการพัฒนาหรือว่าเสนอกฎเกณฑ์ต่างๆ ก็สามารถทำได้กว้างขวาง นี่ยังไม่พูดถึงเรื่อง ท้องถิ่นนะคะ เรื่องท้องถิ่นเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์จรัสพูดไปแล้วเนี่ยนะคะ ท้องถิ่นในใน ในรัฐธรรมนูญนี้จะพูดหลายๆมาตราเลยนะคะว่าท้องถิ่นจะต้องสร้างการมีส่วนร่วม ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องต่างๆ เรื่องงบประมาณ เรื่องการทำโครงการ เรื่องการจัดการ เรื่องการพัฒนาต่างๆ และอำนาจท้องถิ่นที่มีมากขึ้นในเรื่องงบประมาณ ในเรื่องการทำข้อบัญญัติต่างๆ ก็แปลว่าต่อไปนี้ ถ้าเรื่องไหนที่เราเห็นสำคัญร่วมกัน เราก็ออกข้อบัญญัติ ของท้องถิ่น ก็ออกมาเป็นกฎกติกาที่เราใช้ร่วมกันในท้องถิ่นต่างๆนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้ แล้วก็มีเรื่องวุฒิสภานะคะซึ่ง ท่านพลเอกเลิศรัตน์ได้ได้พูดไปแล้วในวุฒิสภาเนี่ย ได้เปิด โอกาสให้มีการเลือกกันเองนะคะ เกษตรกรสามารถเลือกเกษตรกรได้ ชาวประมงเลือกชาวประมงได้ ชาวนาเลือกชาวนาได้ซึ่งอันนี้จะต้องมีการทำรายละเอียดมากพอสมควรพรุ่งนี้เราจะต้องคุยเรื่องนี้กันมากในกลุ่มย่อยนะคะว่าจะทำได้ในลักษณะไหนอย่างไรอันนี้ก็เป็น เป็นลักษณะที่ว่าพวกเราสามารถเลือกตัวแทนของเราเองขึ้นไปถึงสภาสูงสุดก็คือวุฒิสภาวุฒิสภาก็จะมีอำนาจมากพอสมควรในการเสนอกฎหมายในการตรวจสอบในการ ทำงานต่างๆร่วมกับสภาผู้แทนราษฎร และถ้าหากว่าการส่งตัวแทนของภาคประชาชนขึ้นไปถึงระดับสูงสุดนี้ได้ก็แปลว่าเราสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายภาคประชาชนในเรื่องนั้นๆได้เช่นเดียวกันนี่ก็จะเป็น สาระสำคัญของภาคพลเมืองที่เชื่อมโยงกันตั้งแต่ระดับฐานรากสู่ระดับประเทศเลยนะคะ เรื่องสุดท้ายที่ ท่านคำนวณให้ดิฉันพูดและยังไม่ได้พูดเลยก็คือว่านอกเหนือจากเรื่องต่างๆที่ภาคพลเมือง เอ่อ จะมีส่วนร่วมจะมีโอกาสในประเด็นต่างๆที่พูดไปห้าประเด็นเนี่ยนะคะ ประเด็นสุดท้ายนี่ก็คือว่าภาคพลเมืองสามารถสร้างสภาของเราเองได้ เราสามารถสร้างเวทีของภาคประชาชนเองในพื้นที่ท้องถิ่นต่างๆหรือในภูมินิเวศต่างๆคือดิฉันพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายเพราะว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ ที่เชียงใหม่นี่มีการทำสภาพลเมืองกันมานานแล้วที่ลำปางก็มีที่เชียงรายก็มี ดูเหมือนจะพิษณุโลกก็มีเพชรบูรณ์ก็มีนะคะมีในรูปแบบต่างๆคือนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับภาคพลเมืองนะแต่เป็นเรื่องใหม่สำหรับเวลาเราเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือเนี่ยในรัฐธรรมนูญนะคะ สภาพลเมืองต่อไปนี้จะมีความสำคัญมากกว่าที่เราเคยทำมา ถือว่าพวกเราเป็นผู้ที่สร้างสภาพลเมืองสมัชชาพลเมืองนะคะ พวกเราเอ่อที่ทำในพื้นที่ต่างๆและได้ลองผิดลองถูกได้เชื่อมโยงกันทำงานระหว่างพวกกลไกองค์กรต่างๆระหว่าง ภาคประชาชนกับองค์กรท้องถิ่นกับหน่วยงานต่างๆมาสร้างแผนสร้างวิธีการบริหารจัดการร่วมกันในลักษณะต่างๆเนี่ยนี่คิดว่าได้สร้างแนวทางของสมัชชาพลเมืองเพราะฉะนั้นการร่างสมัชชาพลเมืองนี้ก็คือ เอ่อกฎหมายที่กำลังร่างขึ้นเพื่อ ให้ สิ่งที่ท่านทำทำกันอยู่นี้เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เรียกว่าสมัชชาพลเมืองที่เรากำลังทำอยู่นี้เป็นเรื่องที่สร้างจากประชาชนเองนะ แต่ว่ามันยากตรงนี้ค่ะ มันยากตรงนี้ก็เลยต้องใช้เวลา คิดกันละเอียดนิดนึงเพราะว่า เชียงใหม่ทำไม่เหมือนลำปางลำปางทำไม่เหมือนขอนแก่น ขอนแก่นทำไม่เหมือนยะลาเนาะ มันมีรูปแบบที่แตกต่างกันเยอะเพราะว่าบางทีท้องถิ่นเองเขาเป็นคนริเริ่ม บางทีที่เชียงใหม่นี่ภาคประชาสังคมเป็นคนริเริ่ม ที่ อีสานบางบางแห่งประชาชนเขาเป็นคนริเริ่มทำกันทั้งจังหวัดเลยสร้างธรรมนูญของเขาเองเพราะฉะนั้นการสร้างสมัชชาพลเมืองมีหลากหลายรูปแบบ และเราก็ไม่ควรตัดรูปแบบไหนออกไปจนเกินไปนะคะเราก็ต้องสร้างเกณฑ์กติกาขึ้นมาเพื่อที่จะให้สิ่งที่เราทำกันอยู่นี้เนี่ย สามารถเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าเรามีหลักมีเกณฑ์มีระบบมีความน่าเชื่อถือเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆอันนี้ก็คือสมัชชาพลเมืองที่อยู่ระหว่างการร่างนะคะ แต่พูดโดยรวมแล้วสมัชชาพลเมืองก็คือเวทีของภาคประชาชน ที่จะครอบคลุมคนเล็กคนน้อยทุกกลุ่มทุกเหล่า ครอบคลุมทั้งพื้นที่เป็นสภาของคนธรรมดาที่อยู่ที่พื้นที่เป็นสภาของชาวบ้านของพลเมืองที่เขาจะมาคุยกันที่เขาจะมาเสนอกันว่าเขาอยากจะ ปรับปรุงพัฒนาเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างไรแบบไหนช่วยกันทำ เสริมความสามารถกันเองเสริมความรู้ความเก่งระหว่างกันทำงานร่วมกับท้องถิ่นทำงานร่วมกับหน่วยต่างๆและไม่ใช่ทำงานแค่ปัจจุบันนะคะเราก็จะเชื่อมโยงกันเพื่อจะดูว่าท้องถิ่นของเราจะเดินหน้าอย่างไร เราจะพัฒนาไปอีกห้าปีสิบปี จะให้คนทุกคนเท่าเทียมกัน มีความรู้ความสามารถ ใกล้เคียงกันมีเศรษฐกิจที่เหมือนกันไม่ว่าจะเมืองจะชนบทเราจะทำเรื่องนี้ผ่านเวทีของพวกเราเองที่เรียกว่าสมัชชาพลเมืองอันนี้ได้อย่างไรนะคะอันนี้ก็อยู่ระหว่างการร่างและอันนี้ก็จะออกมาเป็นหนึ่งในกฎหมายสำคัญนะคะที่ที่เรากำลังดำเนินการนะคะสรุปกล่าวโดยสรุปก็คือว่าทั้งหมดนี้นะคะที่ดิฉันพูดได้แตะนู่นแตะนี่นิดหน่อยเนี่ยก็คืออยากจะบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้ กำลังจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศเราเปลี่ยนแปลงไปภาคพลเมืองภาคประชาประชาชนกำลังขึ้นมาเป็นตัวตั้งกำลังขึ้นมามีส่วนสำคัญในการพัฒนาในการถ่วงดุลในการร่วมรับผิดชอบการพัฒนาต่างๆแต่ทุกอย่างนี้จะเป็นไปได้ก็คือประชาชนต้องตื่นตื่นรู้ต้องศึกษาต้องยืนขึ้นต้องปรากฏกายต้องนำเสนอนะคะแล้วก็ การที่ปล่อยให้สื่อทั้งหลาย มีเสียงจากภาคที่เขา เคยมีอำนาจอยู่เพียงอย่างเดียวและประชาชนไม่ได้มีเสียงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ แนวทางที่เราอยากจะทำให้เกิดขึ้นโดยภาคพลเมืองนี้ ต้องอ่อนตัวลงไปก็ได้เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะขอให้พวกเรา ศึกษาแล้วก็มีส่วนร่วม แล้วก็พยายามส่งเสียงนะคะว่าภาคพลเมืองจริงๆแล้วเราคิดอย่างไรและเราอยากให้รัฐธรรมนูญนี้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนและพลเมืองอย่างไรค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านสมคิดอินทบัญชานะครับ คือพี่น้องฟังมาพวกเราเล่าแล้วเนี่ยนะครับพี่น้อง ถ้าอ่านข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์หรือดูจากข่าวโทรทัศน์แล้วเนี่ยท่านอาจจะนึกว่ามันรัฐธรรมนูญคนละฉบับหรือเปล่าเนี่ย คือคือสิ่งที่เล่าบนเวทีนี้ผมเข้าใจว่า ก็ก็มีอยู่ในสื่อนะครับแต่ว่ามันจะเป็นประเด็นที่ได้รับการขับเน้นออกมาเนี่ยน้อยกว่าว่านายกคนนอกสวลากตั้งสวลากตั้งนายกคนนอกนายกคนนอกสวลากตั้งวนกันอยู่อย่างนี้ครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราก็ต้องกราบพี่น้องนะครับว่า ถ้าเห็นดีเห็นงามในสิ่งที่พูดมาเนี่ย ท่านก็ต้องช่วย พูดผ่านสื่อด้วย ทุกครั้งเนี่ยนะครับ เสียงของประชาชนเนี่ยนะครับ จะเบากว่าเสียงของคนที่มีตำแหน่งมีอำนาจ มีตำแหน่งมีอำนาจเนี่ยเวลาให้สัมภาษณ์เป็นข่าว นะครับประชาชนเนี่ยนะครับจะเสียงดังต่อเมื่อเป็นม็อบครับ ซึ่งเราก็ไม่ประสงค์ที่จะเป็นเช่นนั้นนะครับ เอาละครับผมคิดว่าวันนี้เป็นตัวอย่างที่พวกเรามาเล่ารัฐธรรมนูญให้ฟังโดยที่ไม่ต้องบอกว่ามาตรานั้นมาตรานี้นะครับเพราะบางทีเราก็จำไม่ได้ว่าอยู่มาตราไหนนะครับรายละเอียดเนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในทุกกลุ่มกระจายกันอยู่พรุ่งนี้ แต่วัน